โรงเรียนวัดไตรสามัคคี จัดการศึกษาส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท วันนี้ทีม WT วัยใส เสริมสร้างพลเมืองดี ทำคลิปวิดีโอสร้างสรรค์โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
พวกเธอหลังจากโรงเรียนเลิกวันนี้เราไปทำอะไรกันดี
ก็ดีนะ เธอว่าไงล่ะ เห็นด้วย เห็นด้วยที่สุด ว่าแต่จะไปที่ไหนล่ะ ขอแบบสนุกสนุกนะ
ขอฉันคิดก่อนนะ แกมาเล่นเกมกันเถอะ
ได้สิเพื่อนรับรองต้องวิน แกต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อนนะจ๊ะ ได้ได้
คนสวย ไปนั่งรถเล่นกับพี่ไหม
ได้ค่ะ
จ้า รีบกลับมาล่ะ เดี๋ยวแม่มาตาม
แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นคงไม่ดีแน่ๆเลย
1 hour later.
ชั่วโมงเรียนที่ 5 วิชาหน้าที่พลเมือง
ตั้งใจทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องการเป็นพลเมืองดีนะครับซึ่งนักเรียนอยากรู้ไหมครับว่าการเป็นพลเมืองดีนั้นนะครับเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ
ครูคะมีคำถามค่ะ พลเมืองดีหมายถึงอะไรคะ
พลเมืองดีนะครับเราจะแยกเป็นสองคำก่อนนะพลเมืองดีนะครับ ก็คือพวกเรานี่แหละนะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปนะครับที่มันทำดีนะครับ ในส่วนของการทำดีตัวนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับคุณธรรมคุณธรรมนะครับ หรือว่าศีลธรรมนะครับ คุณธรรมก็คือพวกเราก็คิดทำในสิ่งที่ดีเป็นศีลธรรมนะครับศีลธรรมก็จะเป็นข้อปฏิบัตินะครับ ที่ทำแล้วนะครับ ก็จะเกิดผลดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นนักเรียนนะครับ มีหน้าที่ในการเรียนนะครับ นักเรียนก็นะครับตั้งใจเรียน นักเรียนนะครับ กลับไปที่บ้านนะครับนักเรียนเป็นพี่นะครับที่ดีของน้องนะครับก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะครับ ฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนเรามีบทบาทอย่างไรนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะแสดงออกหรือปฏิบัติให้เป็นพลเมืองดีได้นั่นเองนะครับ
นี่พวกเธอฉันรู้แล้วว่าเย็นนี้เราจะไปทำอะไรกันดี
เธอคิดเหมือนฉันไหม ฉันก็คิดแบบเธอนะ
โอเค แกเราไปช่วยจัดแถวน้องที่ประตูทางออกกันเถอะ
ไปสิไปกัน ไปด้วย
บุคคลจะเป็นพลเมืองดีของสังคมนั้น ต้องตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติและมุ่งมั่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ สอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรมประเพณี และรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ รวมทั้งบทบาททางสังคมที่ตนดำรงอยู่ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และได้ประสิทธิผลทั้งในส่วนตนและสังคม เมื่อสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ย่อมเกิดความภาคภูมิใจ และเกิดผลดีต่อตนเองและสังคม
พวกเราจะโตเป็นพลเมืองที่ดีตามรอยพระพุทธยุคลบาทค่ะ
พวกเราเชื่อว่าการทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างสังคมที่ดีได้ค่ะ
และพวกเราก็ภาคภูมิใจด้วยที่ได้ทำความดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพี่ทั้งสามคนหน่อยนะครับ ที่ทั้งสามคนนะครับ ก็ได้ทำความดีนะครับ ให้ครูเห็น
WT วัยใส เสริมสร้างพลเมืองดี พวกเราจะไม่หยุดทำความดีเพียงแค่นี้ พวกเราจะสร้างแรงบันดาลใจในการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป